ครับตติยัมปิสังฆังสรณังสัมพุทธัสสะ
คัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ มิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีโส ทำไมไม่เชื่อปอด ใช่
วิปัตติปฏิภาณายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาสายะปริตัง
ครับ
ค่ะ
ครับก็เป็นบรรยากาศที่พวกเราชาวสพมสี่นะครับมอบให้กับท่านคุณครูท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการของปทุมธานีแล้วก็ของสระบุรีนะครับวันนี้ท่านมีโอกาสจะได้ไปพักผ่อนกับลูกหลานแล้วนะครับลูกหลานแล้วนะครับ วันที่หนึ่งตุลาอย่าเผลอตื่นแต่งตัวมานะครับ หลายๆท่านเผลอนะครับด้วยความเคยชินนะครับวันที่หนึ่งตุลาแต่งตัวมาแต่เช้าทีเดียว ก็มีคุณครูหลายท่านนะครับอย่างปทุมวิไลนะครับคุณครูหลายท่านที่ท่านถึงวาระที่ต้องพักผ่อนนะครับแต่ด้วยความห่วงใยความรักในลูกศิษย์นะครับท่านก็กลับมาช่วยพวกเราสอนเหมือนเดิมนะครับยังกลับมาเหมือนเดิมนะครับไม่เรียกร้องอะไรเลยนะครับท่าน ก็ขออนุญาตกลับเรียนไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณด้วยนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็จะปล่อยให้เป็นเวลาตามอัธยาศัยนะครับจะได้ มอบของที่ระลึกนะครับมอบรางวัลนะครับเป็นขวัญและเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆน้องๆนะครับท่านที่เตรียมมานะครับคงเป็นอีกวาระหนึ่งนะครับ เป็นภาพแห่งความประทับใจนะครับแต่ถึงอย่างไรผมก็ยังไม่อยากมานั่งอยู่ตรงนี้นะครับ
แต่ก็เป็นไปไม่ได้นะคะถึงไม่อยากมานั่งอย่างไรแล้วก็คงถึงวันหนึ่งนะคะ ทราบว่าพี่อีกประมาณ
ท่านได้พักผ่อนนะครับ ก็อย่าลืมที่ท่านพระคุณเจ้าได้แนะนำไว้นะครับ ก็เอาวางวันดีคืนดีท่านก็แต่งชุดข้าราชการ ยืนอยู่ที่บ้านบ้างก็ได้นะครับ พระคุณเจ้าได้แนะนำไว้นะครับ
เชื่อมั่นว่านะคะทุกท่านเมื่อเกษียณอายุราชการไปแล้วก็ยังคงนะคะระลึกถึงวันวานนะคะที่ทุกท่านมีความสุขนะคะในชีวิตราชการอย่างแน่นอนค่ะ
ครับ
ค่ะและทุกท่านก็ยังคงเป็นครูนะคะ
ครับเป็นความรักความห่วงใยนะครับของเราชาวปทุมนะครับแล้วก็สระบุรีนะครับ
ค่ะซึ่งในวันนี้นะคะเราได้นะคะรับเกียรติจาก ท่าน แขกผู้มีเกียรติ
ท่านประธานสหวิทยาเขตปทุมเบญจานะครับท่านวิไลวรรณวรังครัศมินะครับ ท่านสมชายทรงศรีพันธ์นะครับท่านวีรพงษ์คล้อยดีท่านวัฒนพงษ์เสมานะครับท่านสุรชัยพินโยชีพนะครับท่านผู้อำนวยการชยุทธกระเอมนะครับ ท่านผู้อำนวยการชวาหมื่นมีนะครับ ท่านผู้อำนวยการไพฑูรย์จารุสารนะครับ ท่านผู้อำนวยการนฤนาถผ่องศรีนวลนะครับท่านผู้อำนวยการสมรปาโท ท่านผู้อำนวยการวีรพงษ์ประดิษฐ์นะครับท่านผู้อำนวยการจรุน จารุสารนะครับท่าน ท่านผู้อำนวยการธนพจน์แก้ววงศานะครับ ท่านผู้อำนวยการชเนธีวัจนรัตน์นะครับท่านผู้อำนวยการดวงกมลคงเมืองนะครับ ท่านผู้อำนวยการเฉลียวไตรพิพัฒน์นะครับ ท่านผู้อำนวยการชฎาพรเพียรสิริพิพัฒน์นะครับ ท่านผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษานะครับท่านเพชรราพรอยู่นานะครับท่านผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคลนะครับท่านกมลพันธ์เทพกระจรครับ ก็การถ่ายภาพก็เป็นคู่กับกิจกรรมทุกงานนะครับวันนี้ใครก็ต้องการได้ภาพของผู้อำนวยการที่เกษียณอายุราชการนะครับทุกท่านเลยนะครับ
รวมถึงท่านศึกษานิเทศนะคะท่านคณะคุณครูและเจ้าหน้าที่นะคะทุกท่านนะคะที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ราชการนะคะมาโดยตลอดนะคะเป็นวันวานที่พากเพียรจนถึงวันนี้นะคะสู่วัน
ครับ
คุณครูอนุศักดิ์สาลี่ คุณครูจินดารัตน์เสงี่ยมศรี โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยา
เรียนเชิญท่านผู้เกษียณอายุราชการทุกท่านนะคะท่านแขกผู้มี